สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาตามหาเรนโบว์เซอร์ไพรส์กันนะคะ
ไปเลย
เชิญดูหนูดี
วันนี้นะคะ แม่แพนป้าเจกนะคะ ก็อยู่ที่ไอคอนสยาม อะไรคะ
หยุดก่อนค่ะที่นี่คือไอคอนสยามค่ะ
อ๋อใช่ค่ะ เมื่อกี้แม่พูดไปแล้ว อุ้ยมีอะไรบ้างเนี่ย นี่ถ้าเกิดใครติดตามคลิปน้องหนูดีนะคะ ก็จะเห็นว่าน้องหนูดีเนี่ย แกะเรนโบว์เซอร์ไพรส์ไปแล้ว1กล่องนะคะ วันนี้น้องหนูดีก็เลยจะมาตามหาอีก1กล่องค่ะ
แบบนี้ด้วย LL เซอร์ไพรส์
โอ้โห LL เซอร์ไพรส์เต็มเลย โอ้โหอันนี้ไว้ที่หลังนะ
ของจริงนะนี่
อันที่น้องหนูดีจะตามล่าให้พบก็คือ นี่เลย เรนโบว์เซอร์ไพรส์เป็นดูซี่แทน
นี่ นี่หันมาก่อนค่ะ
โอ้โห
ดูสิมี 2แพ็คด้วย
อันนี้เป็นยังไงอ่ะทำไมมันเป็นคู่กันอ่ะ
2แพ็คอะ
เออทำไมมันเป็นคู่กันอ่ะอันเนี้ย
คุณแม่ค่ะ
เออแล้วราคา 999 บาทอ่ะแพงกว่าแค่4
แม่คะ
บาทเอง
นี่ดูก่อน
โหอันนี้เป็นอะไรอ่ะน้อง
อันนี้เป็นโดนัทสลาม
อ๋อ เป็นโดนัทสลาม อ๋อ เป็นแบบแกะเซอร์ไพรส์นะ เออป้าทำไมอันนี้มันคุ้มกว่าเด็กๆ
เมื่อวานไม่เห็นนะ
เออ เหมือนกันใช่ไหม เหมือนกัน
น่าจะเหมือนกัน
เหมือนกันน่ะ แต่ว่าดูสิ ทำไมอันนี้ถึง
มีสอง
แพงกว่านิดเดียว หรือยังไงอะ
แม่คะแม่ไม่สังเกตข้างบนเหมือนกันเหรอข้างบนก็มาใหม่เนี่ย
ค่ะ เหรอ
บาร์บี้แต่งชุดเนี่ย
เออ เป็นบาร์บี้แต่งชุดนะอ๋อ นี่เขาจะมีเซอร์ไพรส์ อันนี้เป็นสลามเซอร์ไพรส์นะ โอ้โห
อันนี้เหรอคะ
อันนี้ก็เหมือนกันใช่ไหม โอเค นี่แต่แม่งงว่าเมื่อวานอ่ะป๊าป๊าเขามาซื้อให้น้องหนูดีใช่ไหม เขาซื้ออันนี้ไปอ่ะ แล้วเขาไม่เห็นอันนี้เหรอเนี่ยมันแพงกว่ากันแค่4 บาทเองอ่ะ เออ แล้วได้ของแถมอันนี้ด้วยแม่ว่าอันนี้คุ้มกว่านะเนี่ย
คุณแม่ค่ะหนูเห็นอะไรที่ดีกว่าอีก LL นางเงือก
เออเฮ้ยน่ารักอ่ะโอ้โห
แบบมีรถด้วย
แบบมีรถด้วยนะโอ้โหพวกนี้เป็นแบบไข่เป็นของเซอร์ไพรส์เต็มไปหมดเลยนะเด็กๆดูสิ
อันนี้มีรถ
โหอันนี้ก็เป็นแบบลูกบอลอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหแต่ราคาเนี่ยแบบ
โอ้โห คุณแม่
ราคาโหดมากเลยนะ โอ้โห
ใหญ่อะ
ใหญ่มากเลยอ่ะโอ้โหโหดมากดูราคาสิโอ้โห โหดูสิอันนี้แบบแพงมาก โอ้โห ยอดยอดโอ้ยดูที่แบบแม่เพิ่งเคยมาเดินนะแล้วแม่เพิ่งเคยเห็นเนี่ยโอ้โห มีเยอะมากเลยนะเนี่ยพวกของเซอร์ไพรส์เนี่ยนี่อะไรอะน้องหนูดี
LL เซอร์ไพรส์นี่
เออเขาทำของเซอร์ไพรส์เยอะมากเลยนะเด็กๆดูสิ
ดูสิ
โอ้โหถ้าเกิดสะสมทุกอย่างนี่แบบ เยอะมากเลยนะดูสิ
นี่ LL เป็นขยาย
เออเป็นแว่นขยายเป็นอะไรดูสิ
LL อันนี้
เออเต็มไปหมดเลยอะ
แม่คะไม่พอ
ไม่พออีกเหรอ
นี่ LL แต่งผม
โอ้โห
LL หู
โหยดูสิเยอะมากเลยอ่ะ อันนี้เป็นแบบ แต่งชุดอะไรเนี่ย
หูเอลแพ็คอะไรเนี่ยขอจับได้ไหมเนี่ย
เป็นไข่เหรอ
เฮ้ยเป็นไข่รูดซิป
อ๋อเป็นไข่
เฮ้ยเราจะได้สะสมของ
อ๋อ เป็นสะสมของเหรอ โอ้โห แต่ว่าเราเนี่ยวันนี้ที่เรามาทำเป้าหมายของเราให้สำเร็จก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ เพราะว่าเราอยากได้ทั้งหมด
เดี๋ยววันหลังซื้ออันนี้ดีกว่า
ใช่ วันหลังเราค่อยมาซื้อนะ เอ้ย เราไปดูเลยป๊าป๊าถามเขาแล้วไปดูสิ
นี่
ไหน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 
คนละรุ่นเฉยๆค่ะเขาแบบ
คนละ
มันเหมือน
อันนี้
รุ่น
กันไหม
เป็น
อันนี้คนละรุ่น
คนละรุ่นเหรอ
อันนี้อาจจะเป็นรุ่นเก่าแล้วก็มาแพ็คตัวเนี้ยขายคู่กันตัวเนี้ยก็คือเป็นรุ่นใหม่แล้วก็
อ๋อ
ขายเดี่ยว
อ๋อ พี่เขาบอกว่ามันเป็นคนละรุ่นกันนะ แต่มันเหมือนแพ็กเกจมันเหมือนกันเลย
คือมันก็คล้ายกันคือแบบเป็นตัวเก่าตัวใหม่เฉยๆค่ะแต่เป็น
อ๋อเป็นแบบตัวเก่าตัวใหม่เฉยๆใช่ไหม หรือว่าอาจจะเป็นเหมือนแบบตัวหาง่ายหรือเปล่า ไม่ใช่ตัว rare item หรือแม่คิดไปเอง แล้วก็ถ้าเป็นแบบนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบตัวเป็นตัว rare item หรือเปล่า ก็เพราะว่ากล่องมันเหมือนกันเลยนะ เอาไงดี
เลือก สองกล่อง
น้องหนูดีเลือกกล่องเดียวค่ะ กล่องเดียว โอเค
Okay.
คือ1ตัวนะคะ แล้วนี่วันนี้ป๊าป๊าเขาเซอร์ไพรส์นี่เขาจะแถมอันนี้ให้น้องหนูดีอันนึงด้วย ไอ้ที่เป็นเซตของแถมอะค่ะ ก็คือ
นี่เลือกดีๆนะข้างในตัวไม่เหมือนกันนะเลือก่ยัง
ใช เห็นพี่เขาบอกว่าอันนี้ก็เป็นเหมือนแบบว่าเป็นคอลเลกชันเก่า แล้วก็อันนี้เป็นคอลเลกชันใหม่ เราก็เลยลองหยิบคอลเลกชันเก่าดูเผื่อจะได้ตัวที่แบบหายากอะไรอย่างงี้ใช่ไหม โอเค แล้วที่สำคัญได้ของแถมด้วยนะเนี่ย เพิ่มเงินแค่4บาท โอ้โหคุ้ม
อันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้แกะอันนี้ได้ไหมคะ
แล้วเดี๋ยวเราลองแกะดู โอเค ตอนนี้น้องดีเลือกมาแล้วนะ วันนี้ได้ของไป2อย่างไหนโชว์เด็กๆหน่อยค่ะ
Okay.
อุ้ยหนักค่ะ
โอ้โห
LL เซอร์ไพรส์ แต่ถ้าใครอยากตามดูคลิป แกะกล่อง LL อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะแจ้งเตือนด้วยนะคะ
โอเค เดี๋ยวเราไปรอดูรีวิวคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้แม่แพรน้องหนูดีป้าเจ๋งต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ไปแกะที่บ้านอ่ะวันนี้เลยได้ไหมคะ
ไปแกะที่บ้าน ใช่ ไปแกะที่บ้านกัน
ได้ของมาแล้วค่ะที่ชอบค่ะ ใครอยากรู้ก็ติดตามด้วยนะคะ ไปกลับบ้าน
กลับบ้าน <laughs>
ค่ะ
โอ้ยหนักหนักหนัก